โอเคนะครับ อ้าวสวัสดีครับคุณไอโลตัวต่อฮาร์ดดิสก์เป็นงานใหม่ของร้าน <laughs> มันไม่ได้เป็นงานใหม่เนาะมันเป็นงานของเราเองเนี่ยแหละครับ โอเคนะครับเราจะมาทำการ์ดจอตัวนี้กันต่อแล้วกันนะครับ วันนั้นที่เราเช็คไปเรานึกว่ามันจะเป็นระบบไฟนะครับเท่าที่เช็คพื้นฐานแล้วผมหาตัวช็อตตัวเสียไม่เจอนะครับ โอ้ยฟืดฟัดฟืดฟัดเดี๋ยวเราจะลอง เดี๋ยวเราจะลองไล่ ไล่วงจรดูนะครับว่าอ้าวยังไม่ได้เอาของเก่าออกเลย ตัวต่อฮาร์ดดิสก์เรา โอเคนะครับก็ ครับสวยงามที่เหลือก็ รอสายมาครบนะครับเราก็จะทำ ซาต้าของเราทีเดียวเลยตอนนี้ เดี๋ยวก่อนยังไม่พร้อมทำ โอเคขอดูอะไรตัวนี้นะ โอเคนะครับเราก็หาตัวช็อตตัวเสียไม่เจอนะครับก็มีแนวโน้มที่ว่าตัวชิปของเขาจะเสียนะครับชิปเป็นของ เอ เอ็ม ดี นะครับผม เอ เอ็ม ดี สองหนึ่งห้าศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งศูนย์นะครับสองหนึ่งห้า เดี๋ยวเราไปดูเบอร์ชิปกันนะครับว่าชิปของเขามันมีขายหรือเปล่าเนาะลองดูเล่นๆดูก่อนแล้วกัน โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูเบอร์ชิปดู นะครับเราก็จะมาเช็คราคาชิปกันนะครับว่าชิปมันมีของหรือเปล่า ก็เป็นสองหนึ่งห้า สองหนึ่งห้าขีดศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดสองหนึ่งศูนย์ อะไรเนี่ย สองหนึ่งห้าขีดศูนย์เก้าหนึ่ง สองหนึ่งห้าขีดศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์ เออทำไมไม่ มีแล้ว ชิปมันก็จะเป็นทรงๆนี้นะครับ ตัวชิปเขาตัวนี้เลย สุดยอดนะครับ ขนาดชิปยังไม่มีขายเลย ก็คงต้องตามนั้นนะครับ เราก็จะไล่ไปตามงานแล้วกันนะครับ ว่างานเขาเป็นลักษณะแบบไหน โอเคนะครับ ก็กระจัดกระจาย ของงานไม่เป็นชิ้นเป็นอัน โอเคนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องซ่อมลองซ่อมชิปดูนะครับ ว่ามันจะผ่านหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเท่าที่เราเช็คเบื้องต้นนี้ก็คือ พื้นฐานนี่คือไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็คือไม่มี อา อะไรขาด ไม่มีฟิวขาด ไม่มีชง ไม่มีช็อตนะครับ แต่ไฟชุด จี พี ยู ไม่ทำงานนะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ที่ว่าตัว จี พี ยู เนี่ยของเขาอาจจะเสียก็ได้นะครับ อันนี้เราต้องมาดูกัน โอเคนะครับ ก็เราจากเช็คหมดแล้วนะครับ ก็คือ มันแทบจะปกติทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือไม่มีอะไรที่รู้สึกว่ามันผิดปกตินะครับ นี้ทำไมเราฟึดฟัดฟึดฟัดบ่อยจัง โอเคนะครับ ก็โดยพื้นฐานแล้วก็ ผมว่ามันไม่มีอะไรช็อตเลยนะครับ ก็คือโดยพื้นฐานแล้วมันปกติทุกอย่าง ตอนนี้เรา recheck อีกหนึ่งรอบนะครับ ถ้าเรา คิดว่ามันไม่มีอะไรขาดไม่มีอะไรเสียเราจะขึ้นเครื่องยกชิปแล้วนะครับ โอเคนะครับ เท่าที่เราดูแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรผิดปกติผิดแปลกไปเลยนะครับ ก็คือมันเหมือนจะใช้งานได้หมดนะครับ ผมว่ามันมีความเป็นไปได้สูงนะครับ ที่การ์ดจอตัวนี้จะเป็น จี พี ยู เสียนะครับ นึกว่ามันจะขาดแล้วหน่อยนะครับ จะดีใจมากเลย อันนี้เราจะ recheck อีกหนึ่งรอบนะครับ เราจะ confirm ก่อนเราขึ้นเครื่องนะครับ ใส่ผ้าปิดปากตลอดนะเหมือนหายใจไม่ค่อยออกนะหายใจไม่ค่อยคล่องปอดคล่องคอ แต่ก็ต้องใส่ ตอนนี้เราจะ recheck วงจรอีกหนึ่งรอบนะครับ ก่อนจะขึ้นเครื่องนะครับ โอเคเดี๋ยวต้องรีบเคลียร์งานนะครับ ก็ อุ้ย ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ก็ โอเค ขึ้นเครื่องเลยแล้วกันนะครับ เพราะเท่าที่เรา recheck เนี่ย มันไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับ นอกจากตัวชิปเลย ก็เป็นชิป เอ เอ็ม ดี เหมือนที่แจ้งไปนะครับ เอ เอ็ม ดี สองหนึ่งห้า ศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดสองหนึ่งศูนย์ นะครับ สอง หนึ่งห้า ศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดสองหนึ่งศูนย์ ของแรมเขาก็ไม่ได้ช็อตนะครับ ของแรมไม่ได้ช็อต โอเคนะครับ ก็ผมว่าผมน่าจะ recheck ละเอียดนะครับ มองหาตัวช็อตไม่เจอนะครับ ก็น่าจะ recheck ครบหมดทุกส่วนแล้ว แบ่งเป็นโซนๆนี้ก็โซนนี้ก็เช็คแล้ว เช็คแล้ว เช็คแล้ว นี่ก็เช็คแล้ว เช็คแล้วนะครับผม เช็คแล้ว ก็โง่ๆนะครับ L แล้วกัน โอเค คิดว่า L มันจะขาด มันก็ไม่ขาด แต่ L ขาดนี้บอกเลยนะครับว่าอาการน่าจะหนักนะครับ ถ้า L ขาด โอเคนะครับ ก็ตัวนี้เราก็จะทำขึ้นเครื่องเลยครับ เราจะปิดจ็อบเลยนะครับ วันนี้ ตัวนี้ได้ปิดจ็อบแน่นอนครับ เพราะว่า ผมว่าผมเช็คละเอียดหมดแล้วนะครับ ใครเช็คละเอียดได้กว่านี้ก็ต้องยอมนะครับ เพราะว่าเราว่าเราเช็คหมดทุกโซนแล้ว ตัวนี้เราได้วัดไฟแล้วนะครับ คือตัวไฟของตัวชิปการ์ดจอนะครับ มันเหมือนไฟไม่ออกนะครับ ไฟมันหายไปนั่นเอง ก็คือไฟมันหายไป ก็เดี๋ยวเราจะมาลองซ่อมชิปเลย ไม่ต้องเสียเวลาแล้วนะครับ ซ่อมเลย ตึงตัวหนังสือไว้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เราก็จะมาดูกันนะครับ <laughs> ว่ามันติดหรือเปล่านะครับ เป็นการ์ดจออะไรเมื่อกี้ที่ผมลืมไปแล้วนะครับ โอเค เราก็จะมาทำการ test กันนะครับ ถ้าเกิดว่า test เราไม่ติดนี่ก็มีความเป็นไปได้สูงเลยครับ ชิปเสียแน่นอนนะครับ โอเค เราก็จะมา test การ์ดจอตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ ว่ามันสามารถมันยังติดดีหรือเปล่า หรือว่ามันมันไป down ชิปแล้วนะครับ มันไม่ได้ติดดีนะครับ เพราะว่าตอนแรกมันมาไม่ติดอยู่แล้ว โอเคนะครับ เราก็จะทำการ test กัน ถ้ามันไม่ติดนี่คงไม่ได้แล้วนะครับ คือเพราะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างพวก ไอ ซี พวกอะไรนะครับ ผมก็วัดไปหมดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครทำได้ก็ต้องค่อนข้างจะรู้เรื่องบอร์ดตัวนี้พอสมควรนะครับ แต่บอกเลยนะครับ ผมทำไม่ได้นะถ้ามันไม่ติด เพราะว่าไฟระบบไฟของการ์ดจอมันไม่ได้ไล่ง่ายขนาดนั้นนะครับ ถ้ามันไม่มีอะไรเสียชัดเจนนะครับ เราจะไม่รู้เลยนะครับว่าอะไรเสีย แต่ตัวนี้ก็คือที่เราวัดไฟเนี่ยคือตัว จี พี ยู มันไม่ทำงานนะครับ มีความเป็นไปได้สูงครับว่า จี พี ยู จะเสียนะครับ มีความเป็นไปได้สูงมาก แต่ผมว่ามันน่าจะสูงสุดๆ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา test การ์ดจอตัวนี้กันนะครับ ว่าทำการซ่อมชิปไปแล้วติดหรือเปล่า ถ้าไม่ติดก็จะทำการปิดจ็อบณตอนนี้เลย แล้วก็ทำการส่งคืนลูกค้านะครับ ก็ น่าจะไป down ชิปค่อนข้างสูงนะครับ มีเสียงนี่มันไม่ใช่ติดครับ มันไป on board โอเคนะครับ ผมว่าน่าจะไป down ชิปมากๆเลย ไม่น่าจะรอดนะครับ down ชิปแน่ๆ เพราะว่าผมไล่อะไรแล้วนะครับ มันไม่มีอะไรตัวไหนช็อตนะครับ ตัวที่เราเอาออกมานั้นพวก C กองกระแสบางตัวมันไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะอีกฝั่งมันเป็นฝั่งลงกาวนะครับ โอเคนะครับ มันไม่ติดนะ ชิปไม่ทำงานเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดก่อนแล้วกัน แต่เท่าที่ดูมันไม่ติดแน่ๆนะครับ สมาชิกที่เข้ามาดูใหม่นะครับใครอยากจะเข้ากลุ่มเราก็กดเข้าได้เลยนะครับที่ทางแอดมินได้ทำเป็นตัวหนังสือไว้นะครับผม ใครอยากเข้านะครับก็เข้ามาได้เลยนะครับเอาไว้ดูเป็นเล่นๆ โอเคนะครับตัวนี้ก็ บอกได้เลยนะครับค่อนข้างจะรอดยากนะครับรอดยาก ก็น่าจะปิดจ็อบวันนี้แหละเนาะไม่น่าไม่น่ายื่นเยื้อนะครับตัวนี้ แต่ก็น่าเสียดายนะครับการ์ดจอดูแล้วยังใหม่อยู่เลยนะครับ ประเด็นหลักเลยนะครับงานหลักๆของเราเราไม่มีไฟล์ BIOS แฟลชด้วยนะครับ ถ้าได้ไฟล์ BIOS มีจะดีมากแต่มันก็ยากนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการสะสม BIOS ไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวตัวนี้เราทำการ read BIOS เก็บไว้ด้วยก็ดีนะครับเผื่อว่า BIOS เขาใช้งานได้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ได้หรือเปล่าแต่ก็ขอ read เก็บไว้ก่อนละกัน เผื่อไว้เป็นข้อมูล Data การซ่อมงานในอนาคตนะครับ การ์ดจอตัวนี้ดูแล้วยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับเนี่ยมันไม่น่าจะ ความจริงถ้าเป็น ไอ ซี ช็อตไปเลยก็ค่อนข้างจะชัดเจนกว่านะครับมันไม่ช็อตเนี่ยมันพอมันไม่ช็อตแล้วงานกลายเป็นงานงานหยาบนะครับงานยาก แต่บางครั้ง BIOS ที่เราเก็บไปเราก็ไม่รู้ดีหรือเปล่านะครับบางครั้งก็ขี้เกียจเก็บนะครับไม่รู้จะเก็บทำไมเพราะว่าเราไม่รู้ของของมันเนี่ยดีหรือเปล่าเนาะ คือมันวัดตรงไหนก็ไม่ช็อตเลยครับพอมันวัดไม่ช็อตนี่มันไปยากนะครับไปยากนะครับ มันคือผลลัพธ์มันไปได้ด้านเดียวเลยนะครับคือมันน่าจะไปดาวชิปนะครับ คือมันไม่มีผลลัพธ์อย่างอื่นเลยนะครับเพราะว่าวัดแล้วมันไม่ช็อตครับถ้ามันช็อตสักนิดนึงผมจะดีใจมากเลย ถ้ามันช็อตมันจะทำให้เราไปต่อได้นะครับถ้ามันไม่ช็อตเนี่ยมันไปต่อโคตรยากเลยนะ นี่ไหมยังมา recheck อีกหนึ่งรอบเลยเพื่อความชัวร์ ว่าถ้าหลุดจากเราไปแล้วเนี่ย <coughs> ให้ช่างคนรับทำต่อไปให้กินแบบหินไปเลยครับหินไปเลย ทำได้ก็เก่งครับเก่ง ดีใจด้วยถ้าทำได้ แต่เราเนี่ยทำไม่ได้เลย นอกจากว่าเรา จะรู้นะครับว่าใครที่เคยทำบอร์ดนี้อยู่แล้วเขาจะรู้นะ ส่วนมากการ์ดจอไม่ว่าการ์ดจอโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับมันจะมีจุดเสียที่ใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำบอร์ดไหนได้นี้เราก็กินได้หลายบอร์ดเลยนะครับเพราะว่าลักษณะการเสียมันจะไม่เหมือนกัน โอเคนะครับ ก็ คิดว่าไปต่อลำบากลำบาก นี่ recheck ต้องบอกเลยนะครับ recheck ไม่รู้กี่รอบเลยครับ recheck แล้ว recheck อีก recheck แล้ว recheck อีกนะครับ <coughs> recheck ไม่รู้กี่รอบนะครับ recheck แล้ว recheck re เข้าไป re เข้าไป ตัวที่เราคิดว่า มันใช่ต้องใช่แน่ๆนะโอเค เราจะทำการใส่คืนไป โอเคเรียบร้อยนะครับ เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ เออชิปก่อนนะครับเดี๋ยวลูกค้าต้องการนะครับ มีแนวโน้มครับว่าชิปมันจะเสียแต่เราไม่ได้จริงครับว่าเราก็ทำความได้ครับทำได้แค่นั้นก็คือแค่นั้นเดี๋ยวเราจะเทสอีกทีนะครับอะไรผมนะครับเดี๋ยวเราจะตอนนี้เราใส่อะไรเรียบร้อยแล้วเราการซ่อมชิปนะครับเราจะเห็นว่ามันติดกันครับ ก็ก็มาแค่นี้ครับ แค่นี้นะอะไรนะไม่ออกไปไม่เกี่ยวกับเราทำได้ เนี่ยนะครับ ไม่มีความร้อนเลยครับ ที่มันทำงานไม่มีความร้อน ไฟรอบๆตัวออกนะครับเนี่ยตัวของ พี พี ยู ไม่ออก สองด้านบนก็ออกด้านล่างด้านล่างออกนะครับไฟด้านล่างออกครับ ไอ้ที่ออกคือตัวไฟเยอะเกี่ยวกับเกี่ยว ซึ่งมันไม่ออกมันไม่ออก โอเคครับมันไม่ออกเลย ก็เรียกว่ามีแนวโน้มว่าตัวชิปนะครับคือไฟรอบๆตัวจริงออกข้างต่อแต่ตัวจริงไม่ออกครับ ก็ไม่ต้องพูดนะครับแต่ว่าชิปมันเป็นความแต่ว่าเราไม่ต้องแล้วไม่ออกครับโอเคก็ตรงด้านหน้าไม่ออกนะครับโอเคก็ทำการต่อไป แล้วก็ใส่ซิลิโคนด้วยนะครับเผื่ออนาคตเขาที่กว่าเราอยู่ปุ๊บขึ้นมาก็ลองดูกันครับเผื่ออนาคตมันปุ๊บขึ้นมามาจะติดมาคุยกันครับว่า นี่คุณโดไปลงมาครับ โอ้โหเนียน ทำปากที่ชิปไม่เลย เดี๋ยวครับท่านท่านเข้ามานะใครอยากเข้าผมมาก็ได้เลยนะครับใครอยากเข้าผมก็ได้เลยนะครับถ้ายังสงสัยอยู่เข้าก็เข้าไปได้ครับเอาเป็นแนวทางในการดูแลต่อไปเนาะ โอเคแล้วก็ตรงด้านหน้าตรงนี้ครับผมน่าไปต่อได้ครับ เราจะเข้าไปเปิดดูเลยจ้ะ ก็ขอบคุณ สามครับเดี๋ยวไม่ทราบว่าการ์ดจอใครครับอันนี้เราก็บอกเลยนะครับเดี๋ยวว่าเจ้าของการ์ดจอมาจะได้รู้นะครับว่าเป็นของตัวเองนะครับ นี่ครับการ์ดจอตัวนี้ก็พูดได้คำเดียวนะครับว่าไม่รอดนะครับไม่รอดก็เราก็ทำการส่งคืนเจ้าของต่อไปนะครับ แล้วก็ลดการเสียนะครับแต่เจ้าของการ์ดจอตัวนี้อยากเรียกว่าอยากจะลองหาชิปมาเปลี่ยนก็หาได้นะครับใช้การแท็กที่เราทำกันไปครับผมแต่ก็แต่จะเปลี่ยนก็ต้องใจด้วยนะครับอาจจะเผาเงินทิ้งเล่นๆได้ครับคือการจะเปลี่ยนชีวิตตั้งใจน่าจะถึงร้อยครับไม่ค่อยทำได้นะครับเพราะว่ามันอาจจะเสียเงินไปฟรีครับ ผมก็น่าจะได้ครับว่าดูจากงานมันน่าจะทำได้แต่ทำไม่ได้ครับ ชิปมันไม่ทำงานเลย โอเคลูกค้าไปซื้อที่คนไม่ได้เลย การที่ด้วยไม่รู้ได้ครับว่าการที่หรือว่ามีระยะมันอยู่ครับ เก็บสภาพอย่างครับตรงนี้เราเก็บหมดเลยเพราะว่าเราคิดจะอยู่เราจะคิดว่าเราอยู่การยี่สิบเราเก็บสภาพหมดครับเพื่อเป็นแนวทางการซ่อมในอนาคตจะได้ทำอะไรก็จะได้ง่ายขึ้นครับ นี่ครับไหมก็ยอดครับที่เก้าสองหนึ่งเดือนเก้าสองหนึ่งที่สองหนึ่งที่สองหนึ่งที่สอง มันยังไม่หมดเก้าสองหนึ่งเก้าสองหนึ่ง การยังไม่หมดครับใช่ไหมเก้าสองหนึ่งกันไหมการยังไม่หมดสองสองครับไม่ได้เก็บเลยสวยครับ ไม่ทำอะไรครับสวยครับการยังไม่หมดสองสองสอง คอมมันต้องเบาๆติดนะ อืมตกใจครับ ล้างเลยนะครับผม มันก็จะไม่ติดนี่ครับ
ซ่อมได้ไหมถ้าอย่างนั้น
ก็ต้องดูตามสภาพอะครับ
สภาพอีกที
อืม
ล้างเลย
ล้างเลยซิลิโคนได้ยังครับ
เดี๋ยวผมเอามาให้
ได้ครับ โอเคนะครับก็ตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูใน Windows นะครับว่า เขาเห็นการ์ดจอหรือเปล่านะครับเพราะว่าเท่าที่ดูมันก็ไม่น่าจะเห็นนะครับเพราะว่าตัวชิปมันไม่ทำงานเลยครับแต่เราก็ลองดูก่อนแล้วกันนะครับว่า มันเห็นใน Windows หรือเปล่าครับก็เราต้องไม่ตัดความหวัง โอเคนะครับเราจะไม่ตัดความหวังการ์ดจอตัวนี้นะครับเราจะดูทีว่า มันเห็นใน Windows หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับเราก็จะมาดูนะครับว่าเดี๋ยวเราให้เจ้าของการ์ดดูด้วยแล้วกันนะครับเผื่อว่าเขาอยากจะเห็นนะครับ โอเคเราก็จะเปิดโปรแกรมนี้เข้าไปดูแล้วกันนะครับ เราจะมาเช็คกันนะครับว่ามันเห็นการ์ดจอด้วยหรือเปล่านะครับถ้าไม่เห็นก็คือจบข่าวนะครับ เพราะบางตัวก็เห็นนะครับติดเหลืองบ้างอะไรบ้างนะครับ <coughs> ดูจากทรงแล้วนะครับไม่น่าจะเห็นนะครับเราน่าจะเห็นของการ์ดจอตัวน้อยจริงๆแล้วนะครับการ์ดจอตัวน้อย ก็พูดได้คำเดียวนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องไปต่อนะครับน่าจะจบเพียงเท่านี้ชัตดาวน์ โอเคนะครับตัวนี้ก็ได้บทสรุปนะครับว่า ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน โอเคนะครับไม่ผ่านจบงานนะครับปิดจ็อบปิดจ็อบตัวนี้ ก็คืองานการ์ดจอตัวนี้คือซ่อมไม่ผ่านนะครับผมเป็นของ GIGABYTE อืม เขาไม่เขียนอะไรนะครับ จี วี ขีด อาร์ เจ็ด อาร์ ห้าเจ็ด นะครับ เอ็กซ์ ที Gaming โอ ซี แปด จิก นะครับผม น่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับเนาะโอเคนะครับก็เป็นอาการที่ชิปเสียนะครับ โอ เคนะครับเราก็จะมาทำการ์ดจอตัวต่อไปแล้วกันนะครับ